สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊น้อย ยืนอยู่ที่นาริศักดิ์ฟาร์มบางกะพงค่ะ มาพร้อมกับโตโยต้ารีโว่สี่ประตูสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พร้อมกับพวงกุญแจแบบนี้นะคะ อ่า คันนี้ก็คือเป็นโตโยต้ารีโว่สี่ประตู ปี สองพันสิบห้า เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ คันนี้ อ่า มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเราลองมาดูซิว่า อ่า รถคันนี้มาพร้อมกับแม็กแต่งหล่อแบบนี้เลยค่ะ แม็กขอบ สิบแปด นะคะ คันนี้ แม็กสวยๆแบบนี้เลยค่ะ อ่า ตามมาเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกกระจกข้างแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวลองชมภายในกันเลยดีกว่า อ่า ตากล้องอยากโชว์แม็กก่อนนะคะ อ่า อยากโชว์แม็กก่อนนะคะ แม็กแต่งหล่อขอบอ่ะกับยางขอบ สิบแปด ค่ะ อ่า เดี๋ยวเจ๊น้อยจะพาชมออปชั่นด้านในนะคะ อ่าสำหรับสี่ สี่ประตูโตโยต้ารีโว่คันนี้ อ่า มาพร้อมกับ multifunction ที่พวงมาลัยนะคะ อ่า สามารถปรับเสียงขึ้นลงโทรศัพท์ก็ได้ เสียงเครื่องเสียงปรับที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ คันนี้ อ่า คันนี้เป็นเกียร์ manual ห้าเกียร์ค่ะ ห้าเกียร์ มาพร้อมกับหน้าจอสวยๆแบบนี้เลยค่ะ คันนี้ก็มีถุงลมนิรภัยสองด้านเลยนะคะ แล้วที่สำคัญมีเบรก เอ บี เอส ด้วยค่ะ คันนี้มีเบรก เอ บี เอส ด้วยนะคะสำหรับ Toyota Revo เนี้ยคือเขาก็จะมีข้อมีลูกเล่นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ตากล้องซูมมาด้านนี้เลยค่ะ จะมีสำหรับปุ่ม power mode power mode นี่คือเร่งเร็วแซงทันใจค่ะ เวลาเราจะแซงนะกดปุ่มนี้มันจะช่วยให้แซงได้ทันใจมากเลยค่ะสำหรับ Toyota นะคะ แต่ถ้าเกิดอยากประหยัดทำไงอะอยากจะประหยัดน้ำมันอยากจะ save ไปชิวๆไม่รีบอ่ะ Eco Mode เลยค่ะ ปุ่มนี้นะคะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มประหยัดน้ำมันค่ะ อ่า ปุ่มนี้นะคะ อ่าสำหรับ Toyota เขาก็จะมีให้เล่นแบบนี้ก็สำหรับลูกค้าเลือกได้ตามสบายเลยค่ะ ว่าเราจะเร่งเร็วเร่งเร็วแซงทันใจ หรือว่าจะประหยัดน้ำมันชิวๆนะคะ เลือกได้เลยค่ะ ตามใจอ่ะมาพร้อมกับ อ่าลิ้นชักที่แบบ อ่าอเนกประสงค์นะคะทางบนทางล่างก็คือจะสามารถใส่ของได้เยอะค่ะ อันนี้ก็อเนกประสงค์ดีนะคะ อ่านอกจากลิ้นชักแบบนี้แล้ว อ่ะยังมีตรงนี้อีกค่ะ ตัวใส่แก้วน้ำนะคะ ถ้าเราไม่ใส่เราก็ปิดไว้อย่างนี้ก็จะดูโฉบเฉี่ยวทันสมัย แต่ถ้าเกิดอยากวางแก้วน้ำอ่ะขับรถไปวางแก้วน้ำเผื่อหิวน้ำอ่ะวางได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะอำนวยความสะดวกพอสมควรเลยนะคะสำหรับโตโยต้าอ่า อ่าคันนี้คอนโซลก็จะเป็นสีดำนะคะ สีดำสีดำนะคะ สีดำทั้งด้านคอนโซลแล้วก็ด้านแผงข้างประตูค่ะ จะเป็นสีดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ แต่งด้วยตะเข็บแบบนี้เลยนะคะอ่าสำหรับคันนี้กระจกมีกระจกหูช้างด้วยนะคะ เดี๋ยวเจ๊สาธิตให้ดูเลยดีกว่านะกระจกหูช้างเป็นยังไงเนาะเผื่อบางคนแบบเฮ้ยเจ๊พูดจังกระจกหูช้างมันเป็นยังไงเจ๊ทำให้ผมดูหน่อยอ่ะเดี๋ยวเจ๊ทำให้ดูเลยดีกว่า อ่ะ นี่นะคะ กระจกหูช้างพับตรงนี้ค่ะ มันจะมีประโยชน์มากสำหรับเวลาเราไปจอดในที่แคบๆหรือว่าตามห้างนะคะ จะมีประโยชน์มากตัวนี้เพราะว่าบางทีคนจะโดนกระจกเราหักค่ะ จะทำให้กระจกเราเสียหายได้นะคะ แต่พอเราจอดแล้วเรามีมีตัว option ตัวนี้ค่ะ คือเขาเรียกว่ากระจกหูช้างอ่ะภาษาแบบลูกทุ่งเลยแล้วกัน เนี่ยมันจะพับได้แบบนี้ เวลาเราจอดมันก็จะแบบปลอดภัย safe กระจกเราก็จะไม่ค่อยมีคนมาโดนอย่างเงี้ยค่ะ โอกาสหักก็จะน้อยลงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีเป็น option ของคันนี้ค่ะ ที่มีมาให้แบบนี้เลยนะคะอ่ะแต่พอเราจะออกไปแล้วก็อ่ะ เปิดออกไปปกติแบบนี้ค่ะ แล้วนอกจากนั้นกระจกเราก็ยังปรับด้วยไฟฟ้าด้วยนะคะคันนี้ปรับด้วยไฟฟ้าด้านในค่ะ ปรับด้วยไฟฟ้าได้ด้วยค่ะ เป็นระบบไฟฟ้าแล้วนั่นเองนะคะ อ่า อ่า เดี๋ยวตาก็ลองชมด้านในนะคะก็อันนี้มาพร้อมกับเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าคู่ตัวของเขาเลยนะคะอันนี้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ อ่า เจ๊ก็ได้ทำทางร้านของเราก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ ดูเหมือนใหม่เลยนะคะ สำหรับ Toyota Revo สี่ประตูคันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ เกียร์แมนนวล ห้า เกียร์ค่ะ อ่า มาพร้อมกับออปชั่น มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยที่ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ ก็สำหรับรถสี่ประตูเนี่ยมันจะเป็นรถอะไรที่เหมือนเรามีรถเก๋งคันนึงแล้วก็มีรถกระบะคันนึงค่ะเหมือน two in one นะคะ ก็คือสองในหนึ่งจะได้ทั้งรถเก๋งนั่งเป็นรถครอบครัวสี่คนนั่งแบบสบายๆไม่แน่นค่ะ แล้วก็ยังได้แบบกระบะที่แบบพร้อมที่จะโยนของใส่ของได้สบายๆค่ะ ได้เยอะกว่ารถเก๋งมาก ก็เป็นอเนกประสงค์น่าดูเลยนะคะ แล้วที่สิ่งสำคัญที่ลองชมภายในค่ะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างขวางเป็นเบาะผ้าคู่ตัวจากโรงงานเลยนะคะ ค่อยๆชมกันเรื่อยๆค่ะ ชมกันให้แบบละเอียดเลยค่ะ แล้วถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะชมให้ละเอียดกว่านี้ โทรหาเจ๊น้อยได้เลยนะคะ เจ๊น้อยจะถ่ายวิดีโอแบบละเอียดแบบละเอียดมากๆอะค่ะ ให้ชมอีกตามได้ค่ะ แต่อันนี้เป็นการนำเสนอเบื้องต้นนะคะ ให้เห็นว่าเฮ้ยรถรถ โตโยต้า รีโว่ สี่ประตูคันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะ เกียร์แมนนวล ห้า เกียร์ อ่า อ่า และที่สำคัญเจ๊น้อย อ่ะ ตรงนี้ค่ะ จุดนี้เป็นปุ่มสำหรับถ้าเรามีเด็กนั่งข้างหลังเนาะ เรานั่งไปคนเดียว เราเป็นผู้ใหญ่ขับไปคนเดียว แล้วมีเด็ก เด็กเล็กๆนั่งอยู่ด้วยอะค่ะ บางทีเราก็อาจจะแบบเด็กอนุบาล เด็กปหนึ่งปสองก็เอ้ย เด็กอาจจะซุกซนเปิดประตูจากภายในได้เนาะ อ่ะ ตัวนี้เป็นปุ่มนิรภัยค่ะ สำหรับป้องกันไม่ให้เปิดประตูจากข้างในออกมาได้นะคะ กรณีเรามีเด็กเล็กนั่งเข้าไปด้วย เรากดตรงนี้ลงเลยค่ะ กดตรงนี้ลงเสร็จแล้ว พอเราปิดประตูปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวสาธิตเลยดีกว่า อ่ะ ปิดแล้วอย่างเงี้ยนะ ปิดแล้วอย่างเงี้ยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราสาธิตด้านข้างนอกก่อน อ่ะ อย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวเจ๊น้อยก็ จะทำให้มันเรียบร้อย เดี๋ยวขออนุญาต อ่ะ ได้ยัง อ่ะ เดี๋ยวญาติเปิดกระจกก่อนเดี๋ยวทำเดี๋ยวก็จะให้เห็นว่าเฮ้ยเราปลดกดปุ่มนิรภัยแล้วมันเปิดจากข้างในไม่ได้จริงๆแต่ถ้าเปิดจากข้างนอกมันเปิดได้นะ อ่ะเราเปิดกระจกก่อนเดี๋ยวมันไม่รู้ อ่ะอันนี้เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะมันก็จะเปิดจากข้างในไม่ได้นะคะเนี่ยแม้กระทั่งว่ามันจะปลดล็อกแล้วก็ตามอันนี้ตอนนี้คือปิดล็อกอยู่อย่างเงี้ยก็เปิดไม่ได้ค่ะสมมุติว่าปลดล็อกสมมุติเด็กซนเนาะโดนเปิดล็อกแล้วแต่มันก็ยังเปิดไม่ได้นะคะเนี่ยเปิดออกไปไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะให้ตากล้องเปิดจากข้างนอกให้ค่ะอ่าข้างนอกเปิดได้เห็นไหมคะแต่ข้างในไม่สามารถเปิดได้อันนี้ก็เป็นปุ่มที่แบบอ่าเป็นเป็นแบบอะไรที่ปลอดภัยสำหรับเด็กๆที่นั่งไปกับเรานะคะอันนี้ก็น่าเป็นปุ่มที่แบบมีมาถือว่าดีมากนะคะออปชันตัวนี้อ่าถ้าใครสนใจนะสำหรับมีเด็กๆก็นั่งได้สบายนะคะไม่ต้องกังวลเรื่องที่ว่าเด็กจะเปิดประตูออกมาเองนะคะ อ่าเดี๋ยวเราชมไปรอบๆคันเลยค่ะ อ่าคันนี้ยางขอบสิบแปดนะคะอย่างที่เจ๊น้อยบอกมาพร้อมกับแม็กสีทองแบบนี้เลยค่ะยางขอบสิบแปดก็เท่ แบบดูหล่อไปอีกแบบนึงนะคะก็เหมาะสำหรับที่แบบเฮ้ยวัยรุ่นชอบแต่สมมติว่าเฮ้ยถ้าใครไม่ชอบแต่งยางแบบแต่งแบบนี้ล้อแบบนี้ อยากได้แบบสเปคคู่ตัวก็บอกเจ๊น้อยได้นะคะเจ๊น้อยหาสเปคคู่ตัวให้ได้นะคะอันนี้คือตามใจลูกค้าเลยค่ะแต่อันนี้ขอแต่งหล่อๆแบบนี้ก่อนนะคะอ่าเดี๋ยวตามชมมาด้านหลังเลยค่ะพร้อมกันเลยค่ะ ตัวนี้เป็น Toyota Revo ปี สองพันสิบห้า เครื่อง สองจุดสี่ เป็น สี่ ประตูนะคะตัว E ค่ะออปชันตัว E คืออะไรตัว E คือออปชันกลางๆนะคะก็คือไม่ใช่ตัวเริ่มค่ะจะมีออปชันเป็นระบบไฟฟ้าเป็นกระจกหูช้างเป็นมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยก็มีออปชันเพิ่มเข้ามาค่ะเป็นออปชันตัว E ของ Toyota นะคะอ่า อันนี้ก็เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะสีบรอนซ์เงินเป็นสีอะไรที่ถูกโฉลกกับทุกๆคนค่ะ ใช้ได้ทุกคนนะคะสีบรอนซ์เงิน อืม อันนี้ก็มาพร้อมกับแม็กไลเนอร์แบบนี้เลยนะคะเวลาเอาของขึ้นจะได้แบบอ่ากระบะเราไม่ขูดเขียนไม่ถลอกนะมีแม็กไลเนอร์แล้วก็อันนี้มาพร้อมกับอันนี้สำหรับเวลาจะมัดของค่ะเราก็จะมีให้ทั้งสี่ด้านเลยนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะเป็นหูสำหรับเวลามัดของวางของของจะได้ไม่ปลิวนะคะอ่า อันนี้ก็จัดให้เรียบร้อยนะคะให้พร้อมใช้เลยค่ะสำหรับใครที่ออกรถไปก็จะค่อนข้างพร้อมนะคะคือสามารถเอาไปใช้ได้เลยค่ะไม่ต้องมาแต่งอะไรละเพราะว่าแต่งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาตามชมกันมาเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวชมห้องผู้โดยสารด้านหลังด้วยด้านข้างโดยชมทั้งสองฝั่งเลยนะคะ อ่าระหว่างที่ตากล้องพาชมกันมาเรื่อยๆนะคะอ่าชมเข้ามาภายในห้องผู้โดยสาร อ่าเดี๋ยวก็จะพาชมมาด้านฝั่งฝั่งคนนั่งนะคะ อย่างที่เจ๊น้อยบอกนะคะ ว่าคอนโซลคันนี้เขาเป็นคอนโซลสีดำนะคะ ตัดด้วยโครเมียมแบบนี้ก็คือก็จะสวยแล้วก็ดู match กันมากเลยนะคะ คันนี้มีถุงลมนิรภัยคู่ค่ะ และที่สำคัญมีเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยค่ะ เพิ่มสมรรถนะในการเบรกได้ดีเยี่ยมเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเจ๊น้อยก็จะสตาร์ทเสียงเครื่องให้ฟังกันเลยดีกว่านะคะ แล้วก็จะชมห้องเครื่องกันด้วยค่ะ อ่ะอันนี้เป็นเกียร์ manual ห้าเกียร์นะคะ อ่า เสียงเครื่องก็ยังนิ่มนวลอยู่นะคะ อืมเดี๋ยวดูที่แอร์เย็นไป อ่า แอร์ก็เย็นปกตินะคะ อ่าคันนี้แอร์เย็นปกตินะคะ อืม เดี๋ยวเราชมห้องเครื่องกันเลยดีกว่าค่ะ มาพร้อมกับยางขอบสิบแปดนะคะ แม็กแต่งหล่อสีทองแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าใครชอบแม็กแบบนี้แนวแต่งแบบนี้ก็จัดกันไปเต็มๆแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบชอบสเปคคู่ตัวบอกเจ๊น้อยได้นะคะ เจ๊น้อยจัดให้สเปคคู่ตัวได้เลยค่ะ อันนี้ตามใจลูกค้าเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันนะคะ สำหรับคันนี้ อ่า ก็เป็นมาตรฐานในการเลือกซื้อรถของหจก.สมวยบริการเราทั้งสองสาขานะคะ อันดับแรกเลยโครงสร้างต้องเดิมนะคะ อ่ะอันนี้ก็คือสังเกตก็คือคันหน้าของเรานี่จะเดิมๆนะคะ เดิมๆมาจากโรงงานนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้คือเป็นหัวใจหลักในการซื้อเลือกซื้อรถของเรานะคะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าว่า ถ้าซื้อรถจากหจก.สมวยบริการนั้น คุณจะได้รถดีมีคุณภาพ ไม่มีชนหนัก ไม่มีความอย่างแน่นอนค่ะ และที่สำคัญเครื่องยนต์ดีนะคะ ฟังดีเสียงนิ่ง ติดง่ายค่ะ <coughs> อากาศมันร้อนเนาะก็จะแบบนิดนึง ไอช่วยไอช่วยใครจะไอเป็นเพื่อนเจ๊น้อยไหมเนี่ย อ่า อ่า สังเกตฝากระโปรงด้านบนนี้นะคะ สติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะคะ อันนี้หมายถึงว่ารถไม่เคยมีการชนหน้ามาลึกอย่างแน่นอนค่ะ อ่า อันนี้เป็นหัวใจหลักในการซื้อรถเลือกซื้อรถของเราทำไมเจ๊น้อยต้องเน้นจังเลย เครื่องยนต์ฟังเสียงดีโครงสร้างดีก็คือหัวใจหลักของเราต้องเน้นเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้านะคะ มาตรฐานมอกก็ยังอยู่เลยนะคะตากล้องซูมให้เห็นเลยค่ะ เนี่ยแสดงถึงความเดิมของรถคันนี้ค่ะ ว่าไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนค่ะ อ่าเดี๋ยวเจ๊น้อยไปปิดเสียงเครื่องก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะฟังมันก็จะ ฟังเจ๊น้อยไม่ค่อยไม่ค่อยชัดเพราะเสียงเครื่องมันก็จะดังข่มเสียงเจ๊น้อย ห้องเครื่องก็ยังไม่มีน้ำมันเยิ้มนะคะ ห้องเครื่องของเราก็จะแห้งค่อนข้างแห้งสนิทนะคะ สภาพเดิมๆส่วนใหญ่เราจะเน้นเครื่องที่เดิมค่ะ เครื่องที่เดิมคือฟังเสียงเสียงนี่คือต้องนิ่มไม่ไม่ใช่เปิดมาแล้วเสียงดังกราวกราวอย่างเงี้ยคือไม่ไหวแล้วนะคะ จะต้องมีปัญหาอย่างแน่นอน อันนี้ของเราจะเสียงเดินเรียบดีมากค่ะ แล้วห้องเครื่องนี่แห้งสนิทนะคะ ไม่มีน้ำมันเยิ้มค่ะ อ่า อ่าเมื่อเราชมห้องเครื่องก็เรียบร้อย ชมโซนต่างๆของรถก็เรียบร้อย เจ๊น้อยบอกแล้วนะว่ามีออปชั่นอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราปิดฝากระโปรงก่อน อ่าสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจ Toyota Revo สี่ ประตูคันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า เครื่อง สองจุดสี่ คันนี้นะคะ เกียร์แมนนวล ห้า เกียร์ มาพร้อมกับออปชั่นมากมายเลยนะคะ เป็นตัว E นะคะ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เจ๊น้อยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สี่ เก้า สี่ เก้า อ่าสำหรับใครที่สนใจนะคะ โทรสอบถามโดยตรงได้เลยค่ะ ไม่ต้องมานั่งคิดเองว่าเฮ้ยฉันออกได้ไหมฉันไม่ได้มีอาชีพเงินเดือน ทุกอย่างให้มาเป็นปัญหาของเจ๊น้อยค่ะ เพียงแค่ทุนโทรมานะคะ โทรมาปรึกษาเจ๊น้อยเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเจ๊น้อยจะช่วยนะ ช่วยให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะคะ จนเราจะได้รถไปใช้ด้วยกันนะคะอ่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถของเราหจก.สมวยบริการนั้นมีสองสาขานะคะ อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์สำหรับตัวเจ๊น้อยเองจะอยู่ที่สาขาอำเภอชุมแสงนะคะหจก.สมวยบริการสาขาชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ มาจากตัวเมืองนครนครสวรรค์แค่ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มาทางอำเภอชุมแสงค่ะ อยู่เส้นหลักเลยค่ะ ยี่สิบห้า กิโลเมตรถึงร้านเราเลยค่ะสำหรับถ้าใครมาไม่ถูกอาจจะดูแผนที่ประกอบที่ขึ้นด้านหน้านี้ได้เลยนะคะ อ่า แล้วนอกจากนี้ของเรายังมีที่ สาขาอำเภอไผ่สาลีค่ะ อยู่จังหวัดนครสวรรค์เช่นกันค่ะ แต่อยู่อำเภอไผ่สาลีนะคะ อยู่ในตัวอำเภอเลยค่ะ อยู่ก่อนถึงโลตัสประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ อ่าสำหรับหจก.สมวยบริการของเราทั้งสองสาขานั้น มีรถให้เลือกมากมากมายหลายรุ่นหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถเก๋งมีราคาตั้งแต่ไม่ถึงแสนยันแสนก็ยันสี่ห้าแสนมีทุกระดับเลยค่ะ เพื่อให้เพื่อรองรับให้ลูกค้าได้เลือกได้ชมกันนะคะ อ่า ถ้าท่านใดสนใจอย่าลืมนะคะ ติดต่อมาที่เจ๊น้อยที่เบอร์เดี๋ยวย้ำเบอร์อีกทีนะคะ เดี๋ยวจะลืมค่ะจำไม่ได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สี่ เก้า สี่ เก้า และสุดท้ายนี้เจ๊น้อยต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่ให้การตอบรับดูเยี่ยมชมดูคลิปวิดีโอของเจ๊น้อย โทรมาสอบถาม ให้การอุดหนุนให้ความไว้วางใจออกรถกับเจ๊น้อย ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดต่างๆ อย่างเช่น จังหวัดเชียงใหม่ระยอง นครศรีธรรมราชสุราษฎร์แล้วก็หลายๆท่านที่อาจจะกล่าวไม่ถึงก็ต้องขอขอบคุณจากใจจริงเลยนะคะ ที่อุดหนุนเจ๊น้อยให้ความไว้วางใจ ให้การตอบรับเป็นอย่างดี สุดท้ายนี้อย่าช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเจ๊น้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ